วิธียืมเงินดอลฟินมันนี่อนุมัติไวใน ห้า นาที สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสินเชื่อเพื่อคุณนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธียืมเงินจากแอปพลิเคชัน Dolfin Money นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมี ไลน์ บี เค เปิดตัวออกมาให้ยืมเงินออนไลน์ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ และล่าสุดนี้มีแอปพลิเคชันน้องใหม่มาอย่าง Dolfin Money ที่เปิดให้ยืมเงินสดพร้อมใช้ อนุมัติจบได้เงินใช้ใน ห้า นาที โดยทาง Dolfin Money จับมือกับกสิกร ปล่อยสินเชื่อ Dolfin Money ไม่ต้องค้ำประกัน สามารถยืมเงินโดยไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนก็ได้นะครับ และนอกจากจะใช้ยืมเงินได้แล้ว ยังสามารถใช้เป็นวงเงินผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนก็ได้อีกด้วยนะครับ เรามาดูจุดเด่นของเขากันเลยนะครับ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือบุคคลค้ำประกัน ยื่นขอได้ทุกอาชีพ บางท่านไม่ใช้เอกสารเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องมีรายได้ประจำ ฟรีแลนซ์ เจ้าของกิจการก็ยื่นได้นะครับ สมัครไว้ก่อนได้ ถ้าไม่ใช้เงินก็ไม่คิดดอกเบี้ยนะครับผม ตัดบัญชีเพื่อจ่ายคืนหรือจะจ่ายเองแต่ละเดือนก็ได้นะครับผมรับเงินได้โดยสั่งโอนเข้าบัญชีได้จากแอป Dolfin หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเบิกเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของกสิกรก็ได้เช่นกันครับผม เรามาดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับ ในการที่จะยืมเงิน Dolfin Money นั้น เราจะต้องสมัครแอป Dolfin ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่ดาวน์โหลดก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ได้เลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป Dolfin Money นะครับ แล้วกดไปที่ปุ่มสมัครใช้งานนะครับ สอง ให้เพื่อนๆใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วยืนยัน โอ ที พี นะครับ สาม ให้เพื่อนๆสแกนบัตรประชาชนยืนยันตัวตนทำที่มือถือก็ได้นะครับผม สี่ นะครับ ให้เพื่อนๆสแกนใบหน้ากะพริบตาหนึ่งครั้งห้า ให้เพื่อนๆตั้งรหัส พี ไอ เอ็น หรือรหัส พิน เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบใช้งานของแอปนะครับ เมื่อเปิดใช้งาน Dolfin วอลเล็ท เรียบร้อยแล้ว จะสามารถใช้งานแอป Dolfin ในการขอยื่นสินเชื่อ Dolfin Money เพื่อยืมเงินออนไลน์ได้ดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆสมัครแอป Dolfin Money แล้ว ก็ให้เพื่อนๆเข้าสู่ระบบขั้นตอนขอสินเชื่อ Dolfin Money ได้เลยนะครับ ซึ่งกำหนดคุณสมบัติไว้คืออายุ ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปี สัญชาติไทยนะครับผม เปิดแอป Dolfin Money แล้วไปที่เมนูหลักมุมซ้ายบนนะครับ สอง ให้เพื่อนๆเลือกเมนู Dolfin Money สาม กดปุ่มยอมรับและสมัครเลยนะครับ สี่ ให้เพื่อนๆกรอกเบอร์มือถือที่ใช้สมัครแอป K-Plus ห้า กดปุ่มอนุญาตแล้วสมัครต่อบนแอป K-Plus ได้เลยครับ หก ให้เพื่อนๆเช็คข้อมูลส่วนตัวและเงื่อนไขแล้วกดยืนยันเพื่อสมัครให้บริการ Dolfin Money ต่อไปนะครับ เจ็ด ให้เพื่อนๆเลือกวิธีการชำระเงินคืน หักบัญชีหรือจ่ายบิลเอง ถ้าเพื่อนๆสะดวกอันไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ แปด ครับ ระบบจะแจ้งว่าได้รับข้อมูลแล้ว ก็รอแอปแจ้งเตือนว่าได้รับอนุมัติวงเงินได้เลยนะครับ โดยถ้ามีบัญชีเงินเดือนผ่านกสิกรอยู่แล้วจะง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องส่งเอกสารใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าไม่มีสามารถส่งรูปรายการเดินบัญชีย้อนหลังของธนาคารอื่นๆได้นะครับ เช่น statement ย้อนหลัง หก เดือน เป็นสลิปเงินเดือน หรือ ห้าสิบ ทวิ นะครับ สามารถอัปโหลดแทนได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อเพื่อนๆได้รับอนุมัติแล้วก็สามารถกดเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของกสิกรไทยหรือจะกดโอนเงินเข้าบัญชีจากในแอป Dolfin เองก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นสามแบบด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือให้เพื่อนๆกดเงินด่วนจากตู้ เอ ที เอ็ม ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท สูงสุด สองแสน บาทต่อวันนะครับ กดได้สูงสุด สิบ ครั้งต่อวัน ครั้งละไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ สอง เพื่อนๆสามารถสั่งโอนเงินเข้าบัญชี โดยสั่งโอนขั้นต่ำ ห้าพัน บาทเข้าบัญชีกสิกรไทย เช่นจะยืมเงินด่วนฉุกเฉิน ห้าพัน หกพัน หรือ เจ็ดพัน ก็ได้ตามใจเลยนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆในการโอนเงินนะครับผม สาม นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ซื้อของแบบผ่อนจ่ายได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน สามารถใช้ได้ที่ Power Buy หรือซื้อมือถือที่ ที จี Phone หรือร้านไทยวัสดุก็ได้นะครับผม Dolfin Money เป็นแอปที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ และเป็นแอปที่ผ่านโดยตรงจากธนาคารกสิกรไทยนะครับ ให้บริการโดยบริษัทเซ็นทรัล เจ ดี ฟินเทค จำกัด ซึ่งเป็นช่องทางดิจิทัลของ Dolfin Money by K-Bank นะครับผม ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหาแอปยืมเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย แอป Dolfin Money ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วผมจะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆต่อไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละครับ